สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันจ้าทุกคนวันนี้เป็น EP 2สวนหินซีวิวนะคะ ทุกคนนะคะ นี่บรรยากาศ แต่ตอนที่ไปช่วงบ่ายสองเป็นน้ำที่แบบกำลังลงนะคะ ทุกคนมันก็เลยจะมีกลิ่นโคลนนิดๆนะคะ ช่วงนี้นะ มันจะเป็นกลิ่นโคลนนิดๆแต่ถามว่าบรรยากาศดีไหมบรรยากาศดีมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เมื่อวานเอ็มให้ดูทุกคนดูแกงส้มเนาะวันนี้ให้ทุกคนดูว่า อาหารร้านเพื่อนเอ็มไม่ได้แพง แล้วก็ ให้ทุกคนได้ดูว่าวันนี้อาหารกี่อย่างนะคะ ทุกคนที่เอ็มสั่งเนาะ ซึ่งราคาโอเคค่ะ ไม่แพง ไม่แพงนะคะ แล้วก็บรรยากาศริมทะเลเนาะ เป็นบ้านของเพื่อนเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าบ้านเขาอยู่ติดชายทะเลนะ แล้วเขาก็เปิดร้านอาหารมาก็เป็น10 ปี 20 ปีได้แล้วนะ เขาทำตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เขานะ แล้วก็มารุ่นลูกเขาก็มาสานงานต่อเนาะ แล้วเขาก็ทำกับข้าวอร่อยค่ะ เราก็ไปเยี่ยมเพื่อนหน่อย เพราะไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะทุกคนเนาะ ตั้งใจไปเยี่ยมเพื่อนเอ็มปิดร้านตอนประมาณบ่ายสอง ก็ขับรถชั่วโมงนิดๆค่ะ ทุกคนชั่วโมงนิดๆก็ถึงเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศของสวนหินนะคะทำไมถึงตั้งชื่อว่าสวนหินใช่ไหมคะทุกคน เพราะว่าหินเยอะมาก หินเยอะมาก หินเยอะมากจริงๆ และช่วงจังหวะเดือนธันวานะคะ ทุกคนเป็นช่วงหน้าแบบหน้าลมหน้าคลื่นอ่ะ โอ้ยมันจะเข้ามาถึงในบ้านเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เพื่อนเขาทำใหม่เลย เขาทำแบบใหม่เลยทุกคน เมื่อก่อนกระเบื้องบ้านเขานี่คือจะปลิวเลยนะทุกคน ปลิวทุกปีต้องเปลี่ยนกระเบื้องทุกปี แต่พอปีนี้เขายกคานเทคานขึ้นมาใหม่นะทุกคน แล้วก็ทำเป็น2ชั้น กลายเป็นว่าโอเคเลยทุกคนน่าลมไม่ตีกระเบื้องอีกแล้วค่ะ อาจจะมีน้ำเข้าเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่าบ้านอยู่ติดชายทะเลก็ต้องทำใจนิดนึงค่ะทุกเพื่อนค่ะ แต่ก็โดยรวมแล้วบรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีมากๆ อาหารก็ไม่แพง สดอร่อย สดอร่อยค่ะ มาไม่ได้มีดีที่กับข้าวอย่างเดียวนะคะ ทุกคน บรรยากาศก็ดีด้วย เป็นไงจ๊ะ เสียงลมเสียงคลื่นเนาะ ดีมากๆค่ะเพื่อนๆ นี่ อาจจะเอ็มช่วงจังหวะที่เอ็มไปอาจจะไม่สวยนะคะ ช่วงนี้เนาะ อาจจะน้ำแบบว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ และตรงนี้เพื่อนแฟนของเพื่อนเอ็มส่วนมากเขาจะรุนกุ้งเคย เขาจะได้ทุกปีเลยนะคะ กุ้งตัวเล็กๆที่เขาพาไปทำเคยทำกะปิเนาะ บ้านเอ็มเขาเรียกเคย ภาษากลางก็กะปิเนาะ ตรงหน้าบ้านเขาเองเลยค่ะทุกคน นี่ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ นี่ มีที่ทะเลแล้วก็ไม่ใช่ว่าเปิดร้านอาหารแล้วฝีมือไม่ดีมันก็ไม่ได้นะทุกคน <laughs> มันก็อยู่ลำบากนะทุกคนจริงไหม นี่ ให้ดูภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะเพื่อนๆภาพบรรยากาศโดยรวมนะ ว่าเป็นยังไง อันนี้เลยจ้าว้าวมาแล้วค่ะทุกคนสั่งอาหารมาแล้ววันนี้ส้มตำสามรสแซ่บเวอร์ ตำไข่เค็มนะคะทุกคน แล้วก็จะมี แกงส้ม ไส้อ่อน อันนี้ไส้อ่อนนะคะทุกคน แล้วก็อะไรนะคะน้าหมูกรอบ แล้วก็หมึกไข่กระเทียม หมึกไข่กระเทียมแล้วก็ไข่เจียวปูแกงส้มทุกคน ราคาอยู่ที่930 บาท แล้วก็จานใหญ่ๆนะคะทุกคนจานใหญ่มาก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 เลยต้องใช้คำนี้ <laughs> จานใหญ่มากทุกคนแกงส้มนี่อร่อยเลิศจริงๆสามรสถูกใจมากค่ะทุกคนนี่นะคะเอ็มให้เพื่อนๆดูภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ ของภาพบรรยากาศสวนหินซีวิว EP 2นะคะทุกคน อันนี้ไข่เจียวปูค่ะทุกคนค่ะเนื้อปูแน่นๆเลย อ๋อแล้วก็นี่มีเอ็นหมึกด้วยเอ็นหมึกเอ้ยไม่ใช่ เอ็นหอยพูดผิดเอ็นหอยนะคะทุกคน กี่อย่างล่ะไข่เจียวเอ็นหอยแกงส้ม3อย่าง6อย่าง6อย่างก็โอเคนะคะทุกอย่างตีว่าประมาณ6อย่าง930 บาทไม่แพงค่ะ นี่เป็นไงคะภาพบรรยากาศโอเคนะคะเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะทุกคนคลิปไม่อาจจะไม่ยาวนะคะช่วงนี้เอา สัก 4-5 นาทีพอนะคะเพื่อนๆยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า